Brahmā ca lokādhipatī paṭhaṃ devaṃ yavanaṃ mayā ca santi sabbaṃ arasappajātikā tesetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paññā lokasmi pañcoti pañcoti. ณ บัดนี้ลูกเณรจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาเรื่องของการกราบพระรัตนตรัย เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา บรรดาญาติโยมสาธุชน คนใจบุญทั้งหลาย พอสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ญาติโยมทั้งหลาย ในวันนี้ลูกเณรได้รับอนุมัติ จากคณะพระอาจารย์ให้มาเป็นผู้แสดงพระธรรม บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ลูกเณรจะได้หยิบยกพระธรรมที่เกี่ยวกับการไหว้พระรัตนตรัยมาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง เวลา ญาติโยมกราบพระรัตนตรัย พระ สังเกตเห็นว่าพระพักตร์ของพระพุทธรูปจะยิ้มแย้มตลอดเวลา นั่นหมายความว่า ใจของพระพุทธองค์ โล่งตื่นเบิกบานตลอดเวลา เช่นนั้น หูของพระพุทธรูปจะยานยาน หมายถึงความหนักแน่น คือเวลาญาติโยมได้ยิน ได้ฟังอะไรมา ถ้าไม่รู้ต้นตอดี อย่าเพิ่งไปตัดสินใจ ต้องสอบถามให้แน่ใจเสียก่อน ดวงตาของพระพุทธรูปจะมองต่ำลง นั่นหมายความว่าการสำรวมดวงตา หรือดวงตาแห่งสติ เพราะสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติดีจะมีรอยยิ้ม สติถูกทิ่ม รอยยิ้มไม่มี ไม่เชื่อญาติโยมลองยิ้มดูสิ ลูกเณรรับรองว่า ญาติโยมจะมีรอยยิ้มแน่ ถ้าญาติโยมมีรอยยิ้ม ก็แสดงว่าญาติโยมมีสติแล้ว แล้วพระเศียรหรือหัวของพระพุทธรูปจะแหลมแหลม นั่นหมายถึงปัญญา คือปัญญาที่รอบรู้ในกองสังขาร ปัญญาที่แทงหลุดปัญหา อุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตประจำวัน นิ้วมือของพระองค์จะสั้นยาวเท่ากัน นั่นหมายความว่า สิ่งนั้นคือความรักของพระองค์จะเสมอเท่ากันในบรรสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีมากกว่าและน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเวลาญาติโยมกราบพระรัตนตรัย ขอให้ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจน้อมนำเอาคุณธรรมเหล่านั้นมาไว้ในตนเอง และอย่าประมาทในชีวิต ควรหมั่นรีบเร่งขวนขวายในเรื่องของการให้ทานอยู่เสมอ สุดท้ายนี้ลูกเณรขออำนวยอวยพรให้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต แสดงธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลา ลูกเณรขอยุติลงคงไว้เพียงแต่เท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ลูกเณรยืดอก ยกเอว พนมมือ หลังตรงครับ หลังตรง เลยลูก ให้พร
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ,
evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.